ขอบพระคุณนะครับขออวยพรปีใหม่ย้อนหลังให้พ่อพี่น้องที่ได้มาฟัง การปราศัยของท่านนายกภิญโญ รัตนศาสตร์เบอร์ 2นะครับ ให้ถูกลอตเตอรี่ไล่ๆกันไปผู้ละล้าน2 ล้าน 3 ล้าน ให้ลำลำเรื่อยมันจังบ่ยุ่งยากหัวใจ ถ้ามีเงินทุกคนแล้วคิดว่าหัวใจของเขาบริสุทธิ์ผุดพอง ขอให้ลำลำเรื่อยประสบผลสำเร็จได้ชมพวกทุกคนครับขอกราบขอบคุณครับ
ฮัลโหล ครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตอภัยเด้อ มีน้องสาวลาผู้หนึ่ง ที่กลุ่มรักกาฬสินธุ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสท เมื่อปีพ.ศ. 2551 มาคือกัน ต้องการอยากมีหัวใจเดียวคือกันกับพี่กับน้องกับกลุ่มรักกาฬสินธุ์หรือผู้สนับสนุนครับผม บุคคลคนนั้นก็คือ นิพามาสันเทียครับปรากฏบนเวทีนะครับผม น้องสาวลาขอไฟเด้อ <laughs> อ้าวเชิญบนเวทีให้พี่น้องได้รู้จักครับอันนี้คือกลุ่มรักกาฬสินธุ์โดยแท้ นะครับ ครับ